กรรมเก่ามันจะแค่ไหนก็ช่างมัน ไม่สนใจทำกรรมใหม่ให้ดีไว้เสมอๆดีกว่า หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุง กล่าวเอาไว้เพื่อเป็นคติสอนใจให้กับทุกๆคน คลิปนี้เป็นคลิปของเดือนธันวาคมปลายปีหกสามอะไรไม่ดีก็ทิ้งเอาไว้ในปีนี้เลยนะครับแล้วก็ไปเริ่มต้นใหม่ตั้งต้นใหม่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดาวดีๆหลายๆดวงยังจะโคจรเวียนผลัดเปลี่ยนเข้ามาให้กับทุกๆลัคนาราศีอยู่ ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เดือนธันวาคม หลายๆอย่างของลัคนาราศีเมถุนนั้นเริ่มฟื้นฟูเริ่มดีขึ้น พระเสาร์เนี่ยนะเคยพูดไปแล้วใช่ไหมในคลิปก่อนๆพระเสาร์เองหลุดออกไปนะความทุกข์ปัญหาต่างๆความทุกข์จากเรื่องการงานที่ทำให้คนอื่นความทุกข์จากเรื่อง เป้าหมาย ที่องค์กรต้องการให้เราทำให้สำเร็จ ความทุกข์จากเรื่องของ ยอด นะครับจากเนื้องานอะไรต่างๆที่มีเข้ามา รวมถึงความรักที่หนักหน่วง ที่เมถุนทั้งหลายเนี่ยนะโดนมาเต็มๆตลอดระยะเวลาที่พระเสาร์โคจรเข้ามาร่วมเรือน โดยส่วนมาก ถ้าเป็นเมถุนเองโดนเจอเสาร์เข้าไปนะ มีผลเสียมากกว่าผลดี แต่หลายๆอย่างเหล่านี้นะหลุดออกไป ตั้งแต่วันที่ห้าธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็คือปลายปีนี้แล้วไปเดินมนเลยนะไปเดินแบบเสาเนี่ยทุกแบบมนคือมนคือแบบ ทุกวนๆทุกซ้ำๆแต่แทนที่จะเกิดขึ้นกับตัวเราดันไปเกิดขึ้นในภพมรณะและ พระเสาร์ก็ไปยืนงงๆวนๆนะไปทำความทุกข์ซ้ำๆแต่ทำผิดช่องไปแล้วไปทำในช่องของมรณะก็เลยไม่ได้เกิดโทษทุกข์อะไรต่างๆหนักหน่วง อย่างเท่าที่เคยผ่านมาของราศีเมถุน แต่พระพุธเอง ของดาวเจ้าเรือนตัวเราเนี่ยยังคงโคจรยืนอยู่ในเรือนของอริมรณะนะในดวงชะตาของตัวเราอยู่ก็เลยทำให้ว่า เดี๋ยวจะค่อยๆฟื้นหลังจากผ่านพ้นปีหกสามไปก่อน บางคนบอกว่าเสาร์ออกไปตั้งแต่วันที่ห้าธันวาคมทำไมยังไม่รู้สึกโล่งนี่ไงคำตอบก็คือดาวเจ้าเรือนตัวเรายังไปตกในเรือนของปัญหาที่ยังจะต้องมีการแก้ไขอยู่ นะเท่านั้นเอง บางคนปัญหาดีไงปัญหาดีคืออะไรไปสมัครงานเรียกสัมภาษณ์อยู่รอเอกสารรอเซ็น รอต่างๆนานาเพื่อพิสูจน์ตัวเองว่ามีศักยภาพพอในการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆดาวในลักษณะของการเริ่มต้นงานใหม่ๆเนี่ยนะมันยังไม่ได้มาในเดือนธันวาหรอกแต่อาจจะมาในช่วงจังหวะถัดไปนะช่วงจังหวะถัดไปแต่มาแน่เพราะฉะนั้นนะ ใจเย็นๆก่อนนะครับปีนี้ ธันวานี้ เดี๋ยวเราหมั่นทำบุญเสริมดวงเสริมชะตาเรื่องร้ายๆต่างๆทยอยหลุดโคจรออกไปแล้วนะทยอยหมดทยอยหมดออกไปแล้ว ก็ใจเย็นๆเอาไว้ก่อน แต่ทีนี้เนี่ยนะครับยังมีพระเกศโคจรเข้ามาเล็งลัคนาดวงเราอยู่แสดงว่า ถ้าเราอยากจะทำอะไรให้สำเร็จเร็วๆเลยนะอาจจะต้องหาคนช่วยและแล้วมีตัวช่วยด้วยนะในเดือนธันวานี้มกราปีหน้าก็ยังคงเห็นมีอยู่เพราะฉะนั้น อย่า ลุยอะไรด้วยตัวเองมากเราต้องมีที่พึ่งมีตัวช่วยเพิ่มขึ้นมานิดนึง มันจะได้ประสบความสำเร็จบางคนบอกฉันตัวคนเดียวทำอย่างไรก็ทำบุญเพิ่มนี่ไงแล้วก็ไปไหว้พระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรก็จะถือว่าเป็นตัวช่วยที่เพิ่มเติมขึ้นมาแล้วเพราะว่าดาวพระพฤหัสเนี่ยนะครับโคจรไปตกในเรือนของมรณะก็จริงอยู่แต่พระฤหัสเดิมเนี่ย เป็นเกษตรในภพกรรมะก็คือเป็นคนที่จะต้องหมั่นทำกุศลนั่นเองพอพระเกศมาเรียงลักษณ์ได้ตำแหน่งมหาอุดถึงแม้ดาวพุธของตัวเราเนี่ยจะโคจรไปเป็นประใช่ไหมเพราะเดี๋ยวเป็นประเนี่ยแปลว่ามีจุดบกพร่องตัวเราเองมีจุดบกพร่องแต่พอมีพระเกศเข้ามาก็ยังมีตัวช่วยมาเสริมทำให้จุดบกพร่องของเรานั้นน่ะ มันเริ่มจางลงมันเริ่ม ค่อยๆลดลงไป จะทำอะไรให้สำเร็จต้องเข้าสังคมต้องไปเจรจาติดต่อต้องไปพูดจาเพราะเมถุนเองเป็นตัวแทนของนักเจรจานักการทูตนะพอเข้าไปร่วมงานกับคนอื่นอ่ะก็มีแต่คนยอมรับเป็นที่ยอมรับในสังคมด้วยเพราะฉะนั้นธันวานี้เนี่ย เรื่องเก่าๆเรื่องทุกๆทยอยหมดไปแน่ แล้วก็จะค่อยๆฟื้นตัวในปีหกสี่เป็นลำดับเป็นลำดับขั้นตอนไปเหมือนเดินขึ้นบันไดนะครับ พระอังคารตัวแทนของความสำเร็จ โคจรจะกลับเข้ามาในเรือนของความสำเร็จของดวงชะตาเราเนี่ยประมาณปลายเดือนเลยก็คือวันที่ยี่สิบเจ็ดธันวาคมพระอังคารโคจรมาเป็นเกษตรอีกครั้งหนึ่งแต่ความสำเร็จของลัคนาราศีเมถุนเนี่ยนะ ก็ต้องสำเร็จด้วยความกล้าหาญกล้าเข้าหากล้าลุยเพราะอะไรเพราะว่า พระอังคารเนี่ยมาร่วมเรือนกับดาวมฤตยู ถ้าเรานิ่งนะความสำเร็จมันคงไม่ได้มาอยู่นิ่งๆแล้วมันจะมาหาเราหรอก นะครับ เพราะพระอังคารเป็นตัวแทนของดาวธาตุลม มันเคลื่อนไหวไง ความสำเร็จเราต้องเคลื่อนไหวต้องเข้าไปพูดต้องกล้าพูดต้องเข้าไปแก้ปัญหาต้องกล้าแก้ปัญหาเป็นในลักษณะแบบนี้เอง พอเราเข้าลุยเข้าหาเข้าพบปะสังคมช่องทางมันก็จะเปิดแต่ถ้าเรานิ่งอ่ะมันจะไม่เปิดนะถึงแม้ดาวมันจะย้ายออกไปแล้ว อังคารเนี่ยนะเป็นตัวแทนของลาภะ อังคารก็เป็นตัวแทนของอริด้วยแสดงว่า คนที่เกิดในราศีเมถุน จะทำอะไร ที่ประสบความสำเร็จต้องเหนื่อยก่อนต้องลุยก่อนนะแต่ไม่ได้เหนื่อยมากไม่ได้หนักหนาเท่ากับบางลัคนาเขาบางลัคนาเขาอะแอบนินทานิดหนึ่งนะหนักกว่าเราเยอะนะครับของเราเนี่ยเดี๋ยวพอ กล้าลุยกล้าเข้าหาทุกอย่างจบนะครับทุกอย่างจบสำเร็จดี ดาวศุกร์ตัวแทนของการเริ่มต้นใช่ไหม ในช่วงเดือนธันวาคมความจริงเข้ามาตั้งแต่พฤศจิกายนก็กลับมายืนเป็นเกษตรในช่วงครึ่งเดือนแรกพอกลางเดือนไปแล้วศุกร์เสยไปในเรือนอริ ก็แปลว่า เราควรที่จะวางแผนชีวิตนะวางแผนอนาคตที่จะเกิดขึ้นในปีหน้าเอาไว้ เดี๋ยวพอดาวโคจรเข้ามาได้ตำแหน่งดีๆอีกครั้งหนึ่งเนี่ยจะให้คุณกลับมาให้คุณในการในดวงชะตาและเพราะฉะนั้นช่วงปลายปีสมมติเราไปพักผ่อนไปเที่ยว เราก็วางแผนเอาไว้ด้วยว่าปีหน้าจะมีเป้าหมายอย่างไรนะแล้วเดี๋ยวก็จะเสริมให้ตัวเรานั้นดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีก พูดถึงในเรื่องของความรักกันบ้าง แหมเรานี่นะเป็นพระเอกนางเอกในเรื่องของ หนังดราม่าเลยนะหนังความรักที่ทุกข์ ทนแสนสาหัสมานะครับดูเหมือนจะมีความสุขแต่ก็มีทุกข์กังวลอยู่ในใจเสมอๆบัดนี้เนี่ยดาวพระเสาร์ที่เคยโคจรมาทำร้ายตัวเราเนี่ยนะหลุดออกไปแล้วเพราะถ้าเมถุนเจอเสาร์เข้าไปในภพปัตตนิเนี่ยจะอ่วมกว่าหลายหลายลัคนามาก ตอนนี้นะที่ผ่านมาเราถือว่า ผ่านมาได้ถึงจุดๆนี้แล้ว เส้นทางที่เดินต่อไปนั้นดีกว่าเดิมสะดวกกว่าเดิมแน่ พระศุกร์เอง เป็นตัวแทนของการเริ่มต้นใหม่ใช่ไหมเดี๋ยวพอจังหวะ ปีหกสี่เนี่ยช่วงมกรานะ น่าจะมีอะไรดีๆเข้ามาในดวงอีกนะก็ทำให้ว่าสามารถเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเสริมทั้งในเรื่องความรักใหม่ความสดใสใหม่ หลายอย่างเลยนะที่จะมีเข้ามาให้กับดวงชะตาเราอีก พอไปช่วงจังหวะเมษาอีกนะก็ดีขึ้นอีกเรื่อยๆเลยเพราะนั้นความรักเดี๋ยวจะทยอยดีขึ้นไปดีขึ้นไปแล้วอะไรที่เราคิดว่ามันไม่ดีเราก็ปล่อยมันทิ้งไว้ในปีหกสามเลยนะแล้วมาเริ่มต้นกันใหม่ไปด้วยกันในปีหกสี่ หลวงปู่เหรียญวรราโพได้กล่าวเอาไว้ว่าบุญถ้าไม่ทำเพิ่มก็หมดไปได้เหมือนน้ำในโอ่งหากไม่ตักเพิ่มในที่สุดก็จะแห้ง ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามช่อง Channel ครูยอพยากรณ์มาจนถึงท้ายคลิปนะครับขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ทั้งหลายช่วยปกปักปัดเป่าภัยทั้งหลายที่จะเกิดขึ้นกับทุกๆลัคนาราศีให้หมดไปมีแต่ความเจริญมีแต่ความรุ่งเรืองทำกิจการการงานใดๆก็ขอให้ประสบสำเร็จมีความสุขในความรัก โชคดีมากๆในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เลยครับ